สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องเบิดชัยบอนสีอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะพามาชม บอนสีของผมนะครับ ที่ผม เลี้ยงไว้ในสวนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆบอนสีของผมนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ก็จะมี เริ่มต้นเลยนะครับ ก็ นี่ครับ ตัวนี้มีชื่อว่าพรหมฤาษีนะครับ นี่ครับพรหมฤาษีเป็นบอนป้ายนะครับ จะคล้ายๆกับมัคควานรังสรรค์นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับพรหมฤาษีเขา ก้านเขาจะแดงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ แล้วก็ ต้นนี้ครับ นี่เขาเรียกว่านางฟ้านะครับ เขาแผลงมาจาก อัปสรสวรรค์นะครับ หรือว่าแผลงมาจากพรหมพิมานนะครับ นี่ครับนางฟ้า น่ารักครับ มีสีชมพูนะครับ แล้วก็ต้นนี้ครับ เทพอักษรานะครับ ลุ้นด่างนะครับ ต้นนี้ เทพอักษราลุ้นด่าง อันนี้เคยรีวิวลงไปในช่องแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆต้นนี้ไม่ใช่ นางฟ้าจำแลงนะครับ แต่เป็นชายชลนะครับ ชายชลที่ไม่ป้ายนะครับ ดูครับ นี่ครับชายชลไม่ป้ายนะครับ นี่ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับ ต้นนี้ นี่ครับเพื่อนๆลูกไม้ แตกพุ่มได้สวยมากนะครับ เขาจะคล้ายๆสตรอเบอรี่สตาร์แต่เม็ดของเขาเป็นสีแดงนะครับสตรอเบอรี่สตาร์จะเป็นสีชมพูนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ แล้วก็ต้นนี้ครับต้นนี้คือ เพชรเจ็ดสีนะครับ ด่างมาแล้วนิดนึงนะครับ มี2ต้นนะครับ เพชรเจ็ดสีนี่ครับ ด่างมาแล้วนิดนึงนะครับ ใบใหม่เขาก็ด่างแล้วนะครับ นี่ เพชรเจ็ดสีผมก็มีนะครับ แต่มีเป็นแบบด่างน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นคนแบบ ทุนน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีเงินนะครับ ต้องซื้อแบบนี้มานะครับ แล้วก็ต้นนี้ครับมนต์สวรรค์นะครับต้นนี้ มนต์สวรรค์นี่ มีน้องเขาแบ่งให้นะครับ ได้มาถูกมากนะครับ น้องเขาแบ่งให้นะครับ ส่วนข้างๆนี่เป็นรัตนสินนะครับ ต้นนี้ ได้มาจากในกลุ่มนะครับ รัตนสินต้นนี้นะครับ ป้ายแล้วนะครับ เอามาอนุบาลเอานะครับ ดูเขายังไม่แทงยอดใหม่เลยนะครับ ส่วนต้นนี้ครับ เป็นลูกไม้จากสวนพิพัฒน์พงศ์นะครับ โอ้กว่าผมจะแย่งเขามาได้นะครับ โอ้เน็ตถ้าเน็ตช้านี่สวนพิพัฒน์พงศ์เขาไลฟ์สดนี่ไม่ทันนะครับ ได้มาต้นเดียวนะครับ จากสวนพิพัฒน์พงศ์นะครับ ลูกไม้ครับผม ต้นนี้นะครับนี่ก็ได้มาจากสวนพิพัฒน์พงศ์นะครับชมพูทวีปนะครับ สวยนะครับต้นนี้ แล้วก็นี่ครับพรหมพิมานของเรานะครับ ต้นนี้ผมชอบมากเลยนะครับ สะดุดตาเดี๋ยวต้องหามาไว้อีกสักต้นนะครับพรหมพิมาน แล้วก็นี่ครับน้องชายของเราชายชลนะครับ อู้ดูหลอดใหม่ออกมาแดงแปร๊ดเลยนะครับ ชายชลที่ป้ายแล้วก็มีนะครับนี่ครับป้ายทุกใบครับ ชายชล เป็นบอนสีตัวแรกนะครับ ที่ทำให้ผมเข้าวงการบอนสี ก็เพราะต้นชายชลนี่แหละครับ นี่ครับสตรอเบอรี่สตาร์จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับสตรอเบอรี่สตาร์ ก็จะมีนางไหมนะครับ นางไหมนี่ ต้นนี้ซื้อมาต้นแรกเลยนะครับนางไหมเห็นแล้วก็ชอบนะครับ นี่ครับเขาก็สวยไปอีกแบบนะครับนางไหม นี่ ต้นนี้มีชื่อว่าพระนครนะครับเขาจะคล้ายๆนางไหมนะครับแต่พระนครใบเขาจะกลม ส่วนนางไหมใบเขา จะยาวนะครับ เป็นบอนป้ายเหมือนกันนะครับนี่ครับ พระนครก็สวยนะครับเป็นใบกลม ช่วงนี้ก็ราคาลงแล้วนะครับพระนครก็มีโอกาสก็หามาเก็บไว้นะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ ในสวนของผมนะครับ คือเพิ่งหัดสะสมนะครับ เป็นสวนเล็กๆนะครับกำลังสะสมไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เพื่อนๆคนไหน ชอบบอนสีเหมือนกันผมก็ ลองหามาเลี้ยงดูครับ สนุกนะครับเลี้ยงบอนสี วันนี้ลากันไปก่อนเบิดชัยบอนสีสวัสดีครับ